แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งวันนี้เอ็มก็ตั้งใจจะมาทำบุญ แล้วก็มาไหว้พระรับพรกันนะครับ นอกจากเราจะมาไหว้พระแล้วเรายังมาถ่ายคอนเทนต์ด้วยครับ ก็ขอไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนละกัน บอกเลยนะครับว่าวัดผาลาดเป็นวัดที่บรรยากาศร่มรื่นมากๆ เย็นสบายมากครับ แล้วก็รู้สึกสงบสุดๆ ซึ่งวันนี้เอ็มก็มาถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่านอกจากที่เราจะได้รูปสวยๆแล้วตอนโพสต์ลงเฟซเนี่ย engagement ก็ต้องดีด้วยนะ ซึ่งวันนี้เอ็มก็มีผู้ช่วยทางการตลาดมาแนะนำครับ จะเป็นร้าน thaimarketing ครับ ซึ่งเราสามารถแอดไลน์ได้เลยที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสาม พอเข้ามาที่ร้านนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม Follow เพิ่มยอดไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ครบเครื่องเรื่องโซเชียลเลยครับ ซึ่งวันนี้เอ็มก็ทำการเพิ่มยอดไลค์นะครับเป็นคนต่างชาติใน Facebook เพราะว่า engagement เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ถูกปิดการมองเห็นด้วย ก็เลยแจ้งแอดมินไปว่าจะเอา หนึ่งร้อยไลค์พอครับเบาๆ พอเปิดการมองเห็นได้แอดมินก็จะพิมพ์กลับมาว่าได้เลยค่ะ แล้วก็พร้อมสรุปยอดโอนนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการโอนเงินพอโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งลิงก์งานไปให้ ซึ่งแอดมินก็จะเอาลิงก์เราไปทำการเพิ่มไลค์ให้เพิ่มยอดแชร์ให้นะครับหลังจากนั้นเอ็มก็ทำการรีวิวให้เขาซึ่งต้องบอกเลยนะว่าที่สั่งงานต่างชาติไปคือต่างชาติจริงๆ ไม่จกตาคุณผู้ชม ใครสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสามได้เลยครับ